สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นใครอื่นไปไม่ได้นะครับวันนี้ก็ต้องพูดถึงน้องสตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจสมาชิกรุ่นที่2ของวง BNK48 แล้วก็มีศักดิ์เป็น เจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมด้วยนะครับก็ เอ็นดูน้องมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังเอ็นดูอยู่แล้วก็อีกไม่กี่วันนี้น้องก็จะได้ขึ้น แสดงสด ในคอนเสิร์ต Indie Camp กันแล้วนะครับใครมีบัตรก็ไปชมไปให้กำลังใจน้องกันได้นะครับก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะครับเพราะว่าผมสุ่มบัตรไม่ได้นะครับยังเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าใกล้ๆวันจะหาบัตรได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ อย่างที่บอกครับฝากไปให้กำลังใจเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมด้วยนะครับ วันนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับถ้าพูดถึงน้องสตางค์เนี่ย ทุกคนน่าจะนึกถึง การที่น้องร้องเพลงเล่นกีตาร์เป็นภาพจำภาพแรกใช่ไหมครับผมก็ นึกถึงแบบนั้นมาตลอดแหละครับแล้วก็ มันมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสื่อถึงน้องสตางค์ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือจากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ คิดว่ามีสักคนเข้าใจ ไปเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่า น้องเนี่ยเป็นคนที่ใช้เพลงสื่อสารกับทุกคนมาตลอดนะครับคือบทเพลงต่างๆที่น้องร้องเนี่ยมันตกคนได้เยอะมากแล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงทัศนคติต่างๆอะไรหลายอย่างของน้องมากๆนะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงเพลงพิเศษต่างๆที่ น้องสตางค์ร้องในวาระโอกาสพิเศษทั้งหลายแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ยมันประทับใจแล้วก็มีเรื่องราวที่ น่าเอามาพูดคุยถึงกันนะครับ เพลงแรก เป็นเพลงอื่นไปไม่ได้นะครับก็คือเพลงวินาทีนะครับเพียงไม่กี่วินาที อาจไม่พอที่ทำให้เราคุ้นเคยกัน คงประมาณเนื้อน่าจะประมาณนี้นะครับก็เพลงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่พิเศษจริงๆนะครับเพราะว่า น้องสตางค์แต่งไว้ในช่วงที่ เข้าวงใหม่ๆเลยเข้ามาเป็นสตางค์ BNK48 ใหม่ๆเลยแล้วน้องก็ มันมีงานจับมือแล้วน้องก็มีโอกาสได้จับมือพูดคุยกับแฟนคลับแต่ว่าอย่างที่ทราบกันดี งานจับมือเนี่ยมัน8วินาทีเท่านั้นนะครับน้องก็เลยนำมาสื่อเป็นบทเพลงเหมือนกับว่า มันไม่กี่วินาทีหรอกที่เราได้รู้จักได้พูดคุยกันมันไม่พอที่ทำความคุ้นเคยกันได้หรอกแต่น้องก็รู้สึกว่า อยากจะขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาเป็นสิ่งดีๆเข้ามา สนับสนุนน้องอยู่เสมอนะครับน้องก็เลยแต่งเพลงนี้ออกมาแบบ ปัจจุบันทันด่วนมากๆครับฟังแล้วก็แบบโอ้ว้าวจังเลยนะครับแล้วก็ใครที่มีโอกาสเคยได้ฟังน้องร้องสดๆเนี่ยผมว่า แอบมีน้ำตาซึมกันบ้างนะครับเนื้อหาเพลงมันดีจริงๆน้องต้องการสื่อสารถึงความผูกพันของน้องต่อแฟนคลับ อย่างจริงใจมากๆนะครับสัมผัสได้เลยว่าน้องแต่งเพลงนี้อย่างจริงใจจริงๆไม่ใช่แบบประดิษฐ์คำสวยๆแต่ว่าไม่มีอะไรกลวงๆนะครับก็ประทับใจมากๆกับเพลงนี้นะครับอ่ะมากันที่เพลงที่2ดีกว่า นะครับเพลงที่2เนี่ยมันเกิดขึ้นใน ตู้ปลาสมัยที่น้องเข้าวงใหม่ๆเช่นกันนะครับเพลงนี้ก็คือเพลง Living on a Jet Plane นะครับ ก็เป็นเพลงที่จอห์นเดนเวอร์ต้นฉบับเขาร้องเขาไว้นะครับผมเกิดไม่ทันหรอกนะครับแต่ก็มีโอกาสได้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มาสะดุด ตาสะดุดใจสะดุดหูกับเพลงนี้อีกครั้งก็สมัยที่น้องวีวิโอเลต วอเทียเนี่ยเอาเพลงนี้มาร้องในช่วงแข่งขันรอบ Blind Audition ของรายการ The Voice Season 2 นะครับ The Voice Thailand Season 2 นะครับก็ ขึ้นมา All my bag are packed อะไรนะครับขึ้นมาประมาณนี้ พี่โจอีบอยหันมาทันทีเลยนะครับก็โอ้โหเป็นคือฮามากอ่ะคือวีโอเลตเนี่ยดังมาจากเพลงนี้จริงๆนะครับแล้วผมก็แบบ จะมีใครเอาเพลงนี้มาร้องอีกบ้างนะแล้วทำให้ผมประทับใจได้เท่าน้องวีวิโอเลตบ้างนะครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ในตู้ปลาเนี่ยแหละครับ น้องสตางค์ก็นำเพลงนี้มาร้องนะครับในตู้ปลาน้องแบกกีตาร์มาตัวหนึ่งมาร้องเพื่อนๆก็นั่งอยู่รอบๆแล้วน้องก็ร้องขึ้นมาก็ All my bag โอ้โห ได้ยินแล้วเราว้าวเลยอ่ะเฮ้ย ทำไมเด็กคนนี้ร้องแบบ สไตล์การร้องน้ำเสียงการเอื้อนคำการตัดคำลูกคออะไรต่างๆแบบคล้ายวีวิโอเลตเลยคือผมก็ชอบวีวิโอเลตมากๆแล้วพอสตางค์ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้แบบ ความทรงจำเก่าๆสมัยดู The Voice Season 2กับน้องวีวิโอเลตมันก็กลับมาอีกครั้งนะครับแล้วน้องสตางค์ก็ทำได้ดีมากๆจริงๆนะครับผมแบบบางตอนนั้นแอบคิดเลยว่าน้องกินวีวิโอเลตเข้าไปก่อนออกตู้ปลาหรือเปล่านะครับน้องร้องเพลงเพราะจริงๆนะเพลงภาษาอังกฤษอะลองไป search หาฟังเก่าๆดูอะร้องเพราะทุกเพลงเลยไม่รวมถึงภาษาอื่นด้วยนะน้องทำได้ดีมากๆเพราะในตู้ปลาตอนเดียวกันเนี้ยน้องก็ร้องเพลง365 365 วันกับเพื่อนดินบินกระดาษเวอร์ชั่น ญี่ปุ่นผสมภาษาไทยด้วยมันสุดยอดมากๆนะครับอ่ะนั่นคือเพลงที่2นะครับเพลงที่3ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ผมประทับใจมากๆนะครับเป็นเพลงที่ผมได้ยินมาตอนสมัยพวกผมเด็กๆเลยนะครับเพลงนี้เป็นเพลงของ พี่แจ้ดนุพลแก้วการนะครับศิลปินนักร้องชื่อดังที่โด่งดังมากๆในสมัยยุค 80 ปลายๆนะครับแล้วก็ เพลงที่ผมพูดถึงนี้ก็คือเพลงแสนรักนะครับก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย น้องสตางค์จะชอบเล่นมาไลฟ์แล้วก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังบ่อยๆใช่ไหมครับแฟนคลับก็จะ เสนอเพลงมานะครับแล้วก็ไม่รู้ละมีใครคนหนึงเสนอเพลงแสนรักมานะครับก็ แน่นอนขนาดผมเกิดทันเพลงนี้นะแต่เป็นช่วงที่ผมเด็กมากๆเลยเด็กมากๆจริงๆนะครับ แต่ว่าน้องสตางค์เนี่ยเกิดไม่ทันแน่นอนใช่ไหมครับแต่ว่า เมื่อแฟนคลับเสนอมาน้องก็ไม่อาจจะปฏิเสธนะน้องก็เต็มที่เพราะแฟนคลับอยู่แล้วก็ลอง หาโน้ตหาเนื้อหาคอร์ดแล้วก็นั่งแกะแกะเกาเกาฮัมฮัม ไปสักพัก จากนั้นน้องก็ร้องเลยนะครับ แบบโอ้ช็อกมากนะครับสายตาเธอ บ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกเธอรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจกายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ คือแบบโอ้โห สตางค์ร้องเพลงนี้แล้วแบบโอ้ยผมฟังแล้วสุดยอดดีงามน้องเป็นเด็กที่ ต้องบอกว่ายุคสมัยของเพลงต่างๆเนี่ยปิดกั้นอะไรน้องไม่ได้จริงๆนะถ้าน้องจะร้องน้องจะทำน้องทำได้ทุกอย่างจริงนะครับชื่นชมในตัวน้องมากๆนะครับแล้วก็มาเพลงต่อไปผมว่าเพลงนี้ทุกคนชอบกันอยู่แล้วแล้วน่าเป็นเพลงที่คุ้นหูที่สุดนะครับก็คือเพลงสถานะห่วงนะครับก็เป็นเพลงที่ ต้องบอกว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสตางค์ก็พอเข้าวงมาแล้วเนี่ยน้องพยายามใฝ่หาโอกาสมาตลอดนะครับที่จะเฉิดฉายอยู่ในวง ก็อาจจะมีผิดหวังบ้างสมหวังบ้างคละเคล้ากันไปนะครับแต่ว่าโอกาสที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตของน้องเลยคือการได้ร่วมโปรเจกต์ Indie Camp ได้แต่งเพลงของตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วน้องก็ เต็มที่กับบทเพลงเพลงนี้มากๆนะครับตอนแรกน้องเป็นคนชอบแต่งเพลงบ่อยอยู่แล้วแต่น้องไม่ได้แต่งกับ ไอ้โปรแกรมแต่งเพลงไงในคอมน้องแต่งจาก กระดาษมาใบหนึ่งดินสอมาหนึ่งอันแล้วก็กีตาร์หนึ่งตัวแล้วก็แต่งจดแต่งจดไปนะแต่ว่า ยุคสมัยนี้เขาก็แบบ แต่งเพลงนี้มันต้องใช้ไอ้พวกเสียงประกอบอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในโปรแกรม คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับน้องก็ต้องมาฝึกหัดกันใหม่นะครับแต่น้องก็ไม่ท้อนะครับช่วงแรกน้องอาจจะดูช้ากว่าเพื่อนด้วยซ้ำแต่ว่า พอทำผลงานไว้จริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าผลงานของน้องนี่ เข้าเป้ามากนะครับก็ อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆเราก็เห็นอยู่ว่ายอดวิวของน้องก็สูงสุดใน บรรดาเพลงทั้งหมดของโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ น้องก็ทำได้ดีจริงๆนะผมชอบมากเลยอะ ต้องกดปุ่มไหนปุ่มไหนปุ่มไหนให้เธอได้มารักกันบอกได้ไหมได้ไหมได้ไหมเธอมีใจให้กันฉันต้องทำอะไรบอกดิฉันต้องทำยังไงเธอ อะไรประมาณนี้นะครับคือแบบโอ้ กดสถานะห่วงเอาไว้แล้วกันโอ้ชอบชอบคือเพลงน้องแต่งแบบ คำมันง่ายๆแล้วก็เป็นเนื้อหาที่แบบมันใกล้ตัวพวกเราอยู่แล้วเรื่องของการกดไลค์กดนู่นกดนี่ใช่ไหมในโซเชียลมีเดียนะครับก็ ชื่นชมมากๆนะครับเป็นเพลงที่ น่าภาคภูมิใจจริงๆนะครับแล้วก็แอบหวังลึกๆว่า น้องจะมีบทเพลง ดีๆแบบนี้ออกมาอีกแบบที่มันขายเป็นชิ้นเป็นอันเหมือน สถานะห่วงอีกนะครับก็หวังว่า Official จะสนับสนุนน้องต่อไปนะครับ มากันที่เพลง สุดท้ายนะครับก็เป็นเพลงคนสำคัญเพลงนี้น้องแต่งไว้ตอนช่วงงาน General Election ครั้งที่3ครั้งล่าสุดนะครับที่น้องรู้สึกว่า ไอ้งานเนี้ย คนที่เหนื่อยมากๆคือแฟนคลับที่สนับสนุน น้องเนี่ยแหละที่ต้อง แบ่งเงินที่จะซื้อความสุขของตัวเองซื้อเสื้อผ้าสวยๆซื้อรองเท้าดีๆใส่ซื้ออาหารการกินอร่อยๆทานนะครับก็ต้องอดมื้อกินมื้อเพื่อเอาเงินมาซื้อโค้ดโหวตให้น้องไปถึง ฝั่งฝันของน้องให้ได้นะครับน้องก็เลยรู้สึกว่า มันต้องทำอะไรมากกว่าคำขอบคุณนะน้องก็เลย แต่งเพลงคนสำคัญขึ้นมานะครับเนื้อหาก็ดีมากๆนะครับอยากขอบคุณคนสำคัญเธอเป็นเหมือนกุญแจสำคัญ ฉันไม่อาจจะเป็นดังฝันแต่มีเธอนั้นอะไรประมาณนี้นะครับลองไปหาฟังดูเนาะใน YouTube มีคนดูดไปลงเยอะแยะนะครับก็ โอ้โห ประทับใจประทับใจไม่ใช่แค่ เนื้อเพลงไม่ใช่แค่เสียงร้องของน้องนะประทับใจในถึงนิสัยของน้องเลยที่น้องไม่เคยลืมบุญคุณใครน้องรู้สึกว่า น้องติดหนี้บุญคุณใครไว้น้องต้องทดแทนนะมันเป็นน้องเป็นเด็กที่กตัญญูกตเวทีมากๆแล้วน้องเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ อาจจะก่อนเข้าวงด้วยซ้ำและพอเข้าวงมาแล้วจนถึงวันนี้น้องไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับนี่ก็คือเหตุผลสำคัญหลักๆที่ผมมั่นใจว่า แฟนคลับน้องสตางค์ส่วนใหญ่เนี่ย ภาคภูมิใจสตางค์ในจุดๆนี้มากๆนะครับก็ ฝากไป ลองฟังบทเพลงที่น้องสตางค์ร้องกันเยอะๆนะครับเพลงไหนก็ได้ไปหาฟังเอานะครับแล้วชอบเพลงไหนก็มาแชร์กัน ได้นะครับผมรออ่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ